เดี๋ยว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 เขาจะสั่นทำไมเนี่ยพี่ เอส ทู เขาไม่สั่นนะ อ๋อ สั่นสู้เหรอ
ครับ
เฮ้ย
ใช่ใช่
ผมนั่งดูอยู่ ผมอยากเป็น butterfly ตัวนั้นบ้างจัง อุ้ย
อ๋อ จำลองจำลองให้ดู
รออยู่ใช่ไหม ของขวัญวันเกิด
ไหนไหนไหน
ลูกเขามีพ่อมีแม่แต่เมื่อกี้ขอพ่อกับแม่แล้ว
แล้วพ่อแม่เขาอยู่ไหนนะตอนนี้
อ้าวเหรอ
ไหนพ่อแม่อยู่ไหน อนุญาตตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ได้ ไม่ได้นะ ได้เหรอ
เท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่
มา มามีครับ ถ้าจะหอมแก้มโนอึลอีกสักข้างนี่ต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ เอาเลย เอาเลย โอเค เอาเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว แหมเราก็ง่ายเกินไม่ได้
Happy Birthday นะครับเพื่อนนี่ก็ Congratulation เนาะวันนี้เดบิวต์เป็น พี เอส ทู ด้วย
อ่า พีเอส
อ่า
ทู น่าจะอยู่หลังเวทีนะตอนนี้
อ๋อเหรอ เมื่อกี้คุยอยู่
กลับไปแล้ว
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่กลับเมื่อกี้ทักทายกันอยู่ข้างหลังเวทีอ๋อพี่เอส
หรอ
ทู สุดยอดมากเลย อืม ใช่ โอเค
อ่ะ
อ่ะ
เรามาอวยพรวันเกิดกันดีกว่า
อ่ะใช่
นี่เราอ่านตามสคริปต์เลย
อ่านนะฮะ
อยาก
อ่า
ก็อวยพรกันต่อหน้าอีกสักรอบดีกว่า
อีกสักรอบหนึ่ง
แบบสั้นๆแบบได้ใจความ เริ่มที่น้องเล็กละกัน
ก็
ไม่ต้องแย่งกัน
แหม
น้องเล็ก
รู้ว่าใจตรงกัน
เราก็อยากน้องเล็กบ้าง
อ่ะได้อ่ะแต่แต่ให้
ไม่ไม่เอาอวยพรก่อนอวยพรก่อน
อ๋อโอเค เดี๋ยวน้องเล็กเริ่มก่อนละกัน ก็วันนี้ถึงจะมาช้าแต่ตอนขับรถมาเนี่ยแอบดูแท็กตลอด พี่อื่นของผมเก่งขึ้นมาก เวทีนี้คือเวทีของพี่อื่นและพี่อื่นก็ทำได้ดีมากๆนะเก่งขึ้นมากๆขอให้ทุกอย่างที่ทำมันเป็นไปอย่างที่หวัง อยู่ข้างๆเสมอ
ขอบคุณมากน้องฟอร์ด จริงๆน้องฟอร์ดคือต้องบอกว่าน้องฟอร์ดน่ารักกับผมมาตั้งแต่ที่เรารู้จักกันเลยเนาะจนถึงตอนนี้ฟอร์ดไม่เคยเปลี่ยนไปเลยขอบคุณฟอร์ดมากๆที่ยังเป็นฟอร์ดที่น่ารักอย่างนี้มาโดยตลอดนะ วันเกิดฟอร์ดปีนี้พี่ก็รอไปอยู่นะ
นี่สิ้นปีเลยนะพูดเร็วเชียว อ่าขอบคุณครับเอาพี่ผิดไปพี่ผิด
โอเคโอเคโอเค วันนี้ขอไม่ปิดตอนสุดท้ายแล้วกัน
อ่า
ก็ Happy Birthday โนอึล คือเห็นเมื่อกี้แอบดูคลิปอยู่ข้างหลัง รู้สึกว่า อึนเก่งขึ้นมาก จำได้ว่าตั้งแต่วันแรกที่เราขึ้นเวทีด้วยกันไอเด็กคนนั้นอะ ยังมือสั่นกับไมค์อยู่เลย ไม่กล้าพูดไม่กล้าทำอะไร แต่แบบพอมาเห็นวันเนี้ยอึนสามารถ อยู่บนเวทีคนเดียวด้วยแบบมันมันดีมาก อึนสามารถเอาเวทีก็อยู่แล้วก็ entertain กับพี่ๆแฟนคลับได้ ก็ดีใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้กับอึนก็ขอให้อึนยังเป็นน้องที่น่ารักของทุกๆคน ขอให้อึนยังได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็มีความสุขกับมันต่อไป Happy Birthday
ขอบคุณครับพี่พีท <laughs> ขอบคุณมาก
พูดอะไรก่อนไหม พูดอะไรก่อนไหม
จริงๆอยากบอกว่า พี่พีทเนี่ยเป็นพี่ชายที่แสนดีใช้คำว่าแสนดีมากๆคือผมอะ เวลามีอะไรผมจะชอบปรึกษาพี่พีทนะเพราะว่าพี่พีทจะแบบว่าจะให้คำปรึกษาที่แบบว่าดีมากๆมาโดยตลอดยังไงก็ ขอบคุณพี่พีทที่คอยให้คำปรึกษาน้องคนนี้ขอบคุณที่แบบชี้แนะอะไรที่แบบดีไม่ดีขอบคุณพี่พีทที่คอยแบบตักเตือนน้องคนนี้นะก็ ซีรีส์ของพี่พีทไกลเต็มที่แล้วทั้งฟอร์ดพีทเลยก็ ขอให้ดังๆปังๆไปเลย
อ๋อ
นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกแปลกๆ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวถือให้ดีกว่า
อ่า
คนนี้คนต้องมี
คนเนี้ย
การขยับร่างกายที่มากขึ้น
อ่านิดนึงอ่าใช่
อ๋อชวนเต้นแอโรบิก
มาก่อนมามามา
โอ้ย เหงาหรือเปล่ากับกันสองคนอ่ะ
อ่า
เงียบเลยอ่ะ ดูเป็นน้อย เราคือเสียงน้อย
แล้วก็ วันนี้นะครับ เป็นอีกวันหนึ่งนะเป็นวันวันที่ดีวันหนึ่งนะจริงวันนี้ผมตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์เขาด้วยเหมือนกันเสียงเงียบด้วยนะก็
เฮ้ย
อยากจะบอกว่า Happy Birthday ดีใจมากๆที่ได้เป็น partner แล้วก็ได้เป็นเพื่อนกัน ผมพูดเลยนะ กับกับมึงนะ เออจริงๆว่าอยู่กับมันมาสองจะสามปีอะ เรารู้สึกว่าเราเหมือนแบบผูกพันกันไปแล้วอะไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามเนาะไม่ว่าจะทุกข์จะสุขอะไรอะก็อยู่ข้างกันมาตลอดอะไรเงี้ยก็ Happy Birthday Happy Birthday มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง
Happy birthday
นะ แล้วก็ จริงๆก็ กิน clean ได้แต่ก็สัก weight สักหน่อยไหม ไม่รู้ว่ากิน clean แต่ weight สักหน่อยนึงไม่ตัวมันจะเล็กไปนะ
โอ้ย จริงๆอ่ะ
อืม
ฟอร์ดจำช่วงแรกที่พี่ เรารู้จักกันได้ไหมเราสี่คนรู้จักกัน
อืม
ช่วงนั้นอะพี่ยังมีทรงอยู่นะ
ถูก
ฟอร์ดบอกว่าถอดเสื้อมาอย่างกับนักฟุตบอล
ถูก แต่ตอนนี้ล่ะ
เหลวเป็นน้ำเลย
โอ้ย พูดตรงๆไหม ไม่เชื่อ
อยากดูเหรอ
ไม่เชื่อหรอกครับ
เดี๋ยวไปให้ดูหลังเวที
เนี่ย อย่างเงี้ย เราก็อย่างเงี้ย ชอบให้แกล้งฮะ ก็ Happy Birthday เอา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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย
เนี่ย
สไนก็มีละ
เห็นปะเห็นปะทำไมทำไมแบบผมจะชอบแบบว่าอะไรเดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวอุ๊ยขอโทษ
อุ้ย
ขอโทษขอโทษเมื่อกี้มือไปโดนนะฮะก็ Happy Birthday อีกรอบหนึ่งมีความสุขมากแล้วก็ ครับผมอย่างที่บอกกันนะฮะก็วันนี้โนอึลเขาเก่งมากเก่งขึ้นในทุกๆ ปีเก่งขึ้นในทุกเวทีดีกว่า วันนี้ก็เป็นเวทีหนึ่งที่โนอึลเอาอยู่นะผมได้ดูข้างล่างแล้วก็ภูมิใจกับตัวโนอึลมากวันนี้แบบ สนุกไปกับโนอึลมากๆแล้วก็แต่ละโชว์เนี่ยก็แบบมีเรื่องราวที่แบบเล่ามาต่อมาต่อเนื่องเลยอะไรเงี้ยก็ สู้ๆเป็นกำลังใจให้แล้วก็ยังไงก็ฝาก โนอึลด้วยนะครั
ครับผมฝากด้วยคร
บ ใชั
บ
อ่ะ
่
ขอบคุณมาก
ถึงเวลา
ๆเลย
เรามาเก็บรูปภาพกันสักนิด
โอเค
รีพันสักเล็กน้อย
สักเล็กน้อย
เลยเหรอ อ่า
อ่า
อ่ะคุณอาจจะต้องมาอยู่ตรงนี้หรือเปล่า หลังเค้กหลังเค้ก
หลังเค้กไหมหลังเค้ก
หลังไม่หลังเค้กไม่ใช่เค้กหลัง หลังเค้ก
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าโอเค อ่าเค้กมาหาเราอ่า ไปน้องหนูหนูหนูลูกหนูหนู กลับมาหน่อยลูก
ไปไหนนะไปไหน เธอจะพาเราไปไหน
ไปที่ที่มีแต่เราสองคน
ระวังตกนะ มาตรงนี้ตรงนี้หลังนี่ไหม
อ่ะตรงนี้ตรงนี้ดีกว่ามามา
มาหลังเค้กมา อ่าซ้ายขวา
น่ารักจริงๆ
นับให้หน่อยได้เลยครับมาทุกคนพร้อมนะจ๊ะ ที่ two
Capture.
เงียบจัง
ใครดับไฟหรือเปล่า
อีกรอบไหมวิดีโอพูดพูดอะไรดีพูดอะไรดี
รอบรอบ พูดว่าอะไรดี อืม
อ่า
อ่า
ถูก
Happy birthday โนอึล
โอเค มา Happy birthday โนอึลนะครับผม
โอเคครับมา
มา
เอามา
One two three Happy birthday
วันนี้ ผมเหมือนแชงคูดไหม
โอ้ยเท่กว่าแชงคูดอีกวันเนี้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเดี่ยว
ถ่ายเดียวอ่ะขอเดียวให้
เฮ้ยได้ครับ
เอาเดี๋ยวโน้ตหน่อย
ซีรีส์หน่อยครับ หล่อมาก
หล่อเกิน
ถ
หล่อ
ใช่
ูก
อันนี้
เออ
นี่แหละ นี่แหละ
คนไทยหรือเปล่าครับเนี่ย
นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
คนไทยเปล่าครับเนี่ย
นี่แค่ยิ้มยังหล่อเลยอ่ะ
อุ้ย ฉีดยาแขนม่วงละ อ๋อเฮ้ยขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากเลยครับ
นะ ครับผม
ก็ อยากจะบอกว่าเมื่อกี้ได้ข่าวว่าไปทำงานมาใช่ไหม
ใช่
เพิ่งมาเลย ขอบคุณที่อุตส่าห์มาหา ขอบคุณพี่พีด้วย
ยินดีมาก
ขอบคุณ
จ๋าว่าไงครับขอบคุณเลยนะ เมื่อกี้
เอามากลางมามา
มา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  มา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 ไม่ต้องไปเราอยู่นี่มา
อ๋อ เดี๋ยวกระซิบแล้วกัน
พูดว่าอะไรอ่ะ
ไม่บอก
เขาว่าอะไรพี่
อ๋อ
อ๋อ
เขาบอกว่ารักนะ
เฮ้ย
เก่งมากนะ อะไรนะไม่เชื่อ ฮะ อะไรนะ อ๋อ หอมแก้มเพื่อน
บอกไม่น่าใช่
ไม่ พูดเล่นพูดเล่น
โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมาก ไป เรา ลงไหมกันลง
ลงลงลง
โอเค
โอเค
เดี๋ยว ลงไปคุยกันหน่อย
ได้
ได้
ไปไป
เดี๋ยวขอตัวนะฮะ
บ๊ายบาย
ขอตัวลงบ๊ายบาย
ขอ เวลาสักครู่นะครับ เดี๋ยวมา
บ๊ายบาย